ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเรื่องของเกษตรเพื่ออาหารกลางวันที่โรงเรียนบ้านโคกจำเริญเขาจะทำอย่างนี้ครับโรงเรียนก็จะมีแต่ละชั้นก็จะปลูกผักสวนครัวเป็นของตนเองในแต่ละชั้นนะครับตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 นะครับซึ่งเราปลูกในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในช่วง 15 นาฬิกานะครับแล้วก็จะมาดูแลตรงนั้นนะครับพอได้ผลผลิตออกมาเราก็จะนำผลผลิตนั้นแหละไปส่งสหกรณ์นักเรียนเขาเรียกว่าสหกรณ์นักเรียนดำเนินการโดยนักเรียนเองนะครับ การนำไปส่งนั้นไม่ใช่ว่าเราส่งธรรมดาก็คือมีการชั่งการตวงการวัดนะครับว่าสมมติว่าเราได้ถั่วกี่มัดกี่กิโลกรัมอะไรต่างๆเนี้ยเหมือนทั้งที่ผ่านมาเราปลูก ทั้งผักบุ้ง ทั้งถั่วทั้งแตงกวาเราก็ไปชั่งนะครับทั้งฟักทองก็มีนะครับทั้ง กวางตุ้งคะน้าเราปลูกหมดทุกอย่างเพื่อแต่ละชั้นปลูกแตกต่างกันไปเพื่อให้อาหารมันไม่ซ้ำกันนะครับไปขายให้สหกรณ์นักเรียนในสหกรณ์ก็จะทั้งคนขายและคนเจ้าหน้าที่สหกรณ์ซึ่งเป็นนักเรียนก็จะเป็นมีตาชั่งนะครับชั่งแล้วก็จะชั่งในการชั่งตัวนั้นก็จะเป็นการเรียนรู้ไปในตัวว่าหนึ่งนะได้กี่กิโลกรัมกี่กรัมในเวลาอ่านค่าใช่ไหมครับว่า1กิโลกรัมมีกี่กรัมนะและอ่านค่ากันไปเรื่อยๆนี่คือเด็กจะเรียนรู้ตรงนี้พอได้ราคาแล้วเราก็จะว่าขายราคาเท่าไหร่แล้วก็คำนวณราคาตามนั้นด้วยนะครับนี่คือได้เรียนคณิตศาสตร์ไปในตัวนะครับแล้วก็จากสหกรณ์ เมื่อได้ผลผลิตแล้วเอาไปไหนเขาจะเอาไปขายให้คุณครูอาหารกลางวันอาหารกลางวันก็เขาจะมีกำไรส่วนต่างประมาณ1บาทต่อกิโลกรัมหรือ2บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็นี่คือวิธีการกระบวนการก็ต้องมามัดมาแยกมาอะไรต่างๆอีกนิดหน่อยนะครับก็จะ ส่งไปที่ โครงการอาหารกลางวันโดยคุณครูมารับซื้อพร้อมกับแม่ครัวนะครับมารับซื้อต่อไปนะครับนี่คือการเรียนรู้เรื่องของระบบ ส่งเสริมผลผลิตเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนเพราะเด็กจะได้เรียนรู้ทุกคนและเขาจะมีรายได้ เขาจะมีรายได้เป็นของห้องเรียนสหกรณ์มีอยู่3ส่วนสหกรณ์ของเรียนบ้านโคกจำเริญสหกรณ์แรกก็คือสหกรณ์ร้านค้าเป็นการขายอุปกรณ์การเรียนเป็นการขายให้ชุมชนด้วยนะครับไม่มีเรื่องของ ขนมกรุบกรอบไม่มีน้ำอัดลมไม่มีอย่างอื่นที่ทำให้เสียสุขภาพแม่ค้าเราจะให้เราจะไม่ประมูลเพราะเราสามารถควบคุมได้ เราขายโดยการให้เขายกตัวอย่างที่ถ้าเป็นลูกชิ้นเราจะให้นึ่งไม่ให้ทอดเพราะทอดเราจะใช้น้ำมันทีนี้สหกรณ์มีอยู่3ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือสหกรณ์ ออมสหกรณ์ร้านค้านะครับสหกรณ์คือขาย เรื่องของเครื่องเขียนแบบเรียนต่างๆนะครับอันต่อไปก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์เด็กทุกชั้นคุณครูก็จะออกเป็นคนมีใบออมต่างๆนะครับมีสมุดออมทรัพย์นะครับก็จะออมทุกชั้นตั้งแต่อนุบาล2ไปจนถึงป.6 นะครับปีที่แล้วมีอยู่1 ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็ป.6 ถอนหุ้นไปประมาณ 300,000 หนึ่งชั้นนะครับป.6 300,000 มี1คนที่ได้ 20,000 เกือบ 30,000 บาทนะครับใส่ซองให้เขาวันจบนะครับผู้ปกครองนั่งยิ้มอยู่นั่นแหละเพราะเด็กเห็นเงินชัดเจนนะ นั่นและนี่คือส่วนที่เป็นการออมของเขานะครับเพราะว่าช่วงเช้าเข้าห้องเรียนเสร็จคุณครูก็ให้คิดเลขเร็วเสร็จอะไรต่างๆเสร็จก็จะเป็นการออมของนักเรียนทีละ5 บาท 10 บาทนะครับก็จะมีการเขียนไว้ต่อไปก็เป็นการจัดการการสอนตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นเด็กจะออมนะยกเว้นว่าเขามีความจำเป็นจริงๆก็มาเบิกได้นะครับตรงนั้นได้ถ้าเกินสัก500 บาทผู้ปกครองต้องมาเบิกเอง ที่โรงเรียนนะครับเราจะอนุญาตให้เด็กเบิกโดยพละการนะครับตรงนั้นได้เนาะอันนี้คือสิ่งที่เป็นการเพิ่มนิสัยของเด็กนะครับว่าเด็กช่วยกันอดออมตรงนั้นได้อีกสหกรณ์หนึ่งก็คือสหกรณ์ส่งเสริมผลผลิตนะครับนี่คือการรับซื้อของจากแต่ละชั้นเพื่อที่จะมาจำหน่ายให้อาหารกลางวันตรงนั้นได้นี่คือระบบหมุนเวียนของสหกรณ์ซึ่งเราทำตามโครงการเด็กไทยแก้มใสเจริญรอยตามพระยุคลบาทของสมเด็จพระเทพท่านนะครับของหมู่บ้านนะครับเราก็จะให้แม่ครัวเนี่ยไปสำรวจในชุมชนด้วยนะครับว่าในสัปดาห์นี้ใครมีอะไรตรงไหนยกตัวอย่างเช่นมีกล้วยเราก็จะบอกเขาเลยว่าไม่ต้องตัดตอนที่มันสุกตัดตอนที่มันแก่แล้วก็เรามาขายให้เราก่อนเราก็จะรู้ว่ามันจะสุกวันไหนเราก็จะทำเมนูนั้นวันนั้นนี่คือเราสำรวจในชุมชนก่อนครับว่าชุมชนเรามีอะไร นะครับ ทั้งบวบทั้งฟักทองทั้งผักผลไม้ในชุมชนเรารับซื้อหมดในชุมชนเขาก็จะมีกลุ่มเกษตรกร จะมีหัวหน้ากลุ่มคนนี้แหละเขาจะเอาอาหารมาส่งโรงเรียน หัวหน้ากลุ่มคนนี้เขาจะรับซื้อจากทุกคนในกลุ่มของเขา มาเพื่อที่จะขายให้โรงเรียนเราถึงทำถึงขนาดนั้นนะครับเพื่อที่จะเอาผักผลไม้พื้นบ้านของเราในชุมชนเรานะครับ เพื่อที่เพราะว่าเรามองว่ากลุ่มนี้เขาจะรู้เลยว่าอาหารในกลุ่มของเขาต้องปลอดภัยสำหรับเด็กนักเรียนด้วยและก็ของเขาทานเองด้วยตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือการรับส่งจากโรงเรียนตรงนั้นนะครับคืออย่างนี้เราได้รับนโยบายมาแล้วเราก็ทั้งฟังนโยบายและเราไปเขตบ่อยด้วยเราก็ฟังจากท่านผอ.เขตท่านวางนโยบายค่อนข้างจะชัดเจนชอบมากครับและท่านวางมาตรการต่างๆและคุณครูได้รับรู้เองสมบูรณ์แบบนะครับและเราก็มาประชุมผู้ปกครองมาคุยกับกรรมการสถานศึกษาท่านก็เห็นด้วยว่ามาตรการต่างๆที่เกิดขึ้นเราก็ช่วยกันนะครับวันนั้นก็นัดกันพัฒนาโรงเรียนแล้วก็ แจกเครื่องแบบค่าเครื่องแบบนักเรียนด้วยนะครับตรงนี้เขาก็เอามาตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นคุณครูจะเตรียมความพร้อมอย่างสูงสุดนะครับทั้งในห้องเรียน นะครับทั้งอุปกรณ์การเรียนแล้วก็การเรียนรู้ของนักเรียนนะครับเราเตรียมไว้หลายส่วน ผมให้คุณครูได้เตรียมการแผนการจัดการเรียนรู้พร้อมนะครับทั้งโครงสร้างรายวิชาทุกวิชาที่เขาสอนต้องมีทุกคนนะครับแผนการเรียนรู้ขอ1แผนให้เต็มสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ